ใช่ใช่กำลังดีกำลังดีถือว่า ไม่หนักเรามากนะคะถ้าประมาณ15 ล้านก็โอเคได้บ้านสเปคประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูไอ้นี้ด้วยดู interior ดู built-in ข้างในด้วยว่าถูกใจเราหรือเปล่า ดิฉันต้องคุมเองหมดเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด อ่ะมันจะหลุดโทนหลุดอะไรมันจะไม่ได้แบบที่เราต้องการเพราะว่าอันนึงที่กลัวที่สุดเลยก็คือไม่อยากให้บ้านมันออกมาแล้วมันแบบเป็นทรงแบบบ้านจัดสรรเราไม่ชอบ ที่เราแบบสร้างบ้านเองเพราะว่าเราไม่อยากได้บ้านแบบเหมือน feel แบบบ้านโครงการที่สเปคมันถูกจำกัดนะ เข้าใจไหม ที่กลัวที่สุดเลยคือ ถามว่าบ้านแบบโครงการเขาสวยไหมสวยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนกันหมดอะ มันเหมือนกันหมดเราสร้างบ้านเองเราก็ควรออกแบบให้มันแบบให้มันมีความเป็นตัวตนของเรามากที่สุด นะ ข้อดีข้อเสียระหว่างบ้านเรากับบ้านโครงการบ้านโครงการคือทุกหลังเหมือนกันหมด ข้างทุกหลังข้างภายนอกแทบเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยมันดูเหมือนกันไปหมดข้างในก็แทบบางโครงการก็คือเหมือนกันหมดเฟอร์นิเจอร์ที่เราสร้างบ้านเองเพราะว่าเราอยากให้บ้านมันมีความเป็นตัวเราในแบบที่เราสามารถพูดได้ว่าอันนี้ไม่เหมือนใครนะเพราะว่าเราออกแบบเองอันนี้เราต้องการแบบนี้เราบอกให้ช่างเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่บ้านเรามันจะต้องแบบ limited เท่านั้นวันนี้บ้านเรา ต่อให้ข้างนอกมันอาจจะเหมือนบ้างมีความเหมือนบ้างแต่ว่า ตกแต่งหรือ detail รายละเอียดอะมันต้องไม่เหมือนบ้านในโครงการ ถ้าบ้านมันเหมือนบ้านในโครงการเราไปซื้อบ้านโครงการดีกว่าเราจะมาสร้างเองให้เหนื่อยทำไมล่ะเราก็ไปจิ้มเอาเลย ไปอยู่บ้านในโครงการไปเลยจบๆเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยสร้างเอง ข้อดีของบ้านในโครงการคือเราไม่ต้องมาสร้างเอง เราไม่ต้องสร้างเอง มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไม่ได้บอกว่าบ้านโครงการไม่ดีนะคะบ้านโครงการก็ดีมันหมายถึงว่าในแง่ความสะดวกสบายเรื่อง security ความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมันมีให้เราหมด อยู่ในโครงการมีเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้มีระบบความปลอดภัยมีรปภ.ดูแลอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องเสียค่าส่วนกลางมันก็แลกมาด้วยการที่เราต้องเสียค่าส่วนกลางเสียนู่นเสียนี่นะ แต่ของเราเราก็ดูแลเอง มันก็ ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันมันก็แล้วแต่ความชอบนะ แล้วแต่ความชอบความอะไรของแต่ละบุคคลไป ไม่มีผิดไม่มีถูก นะ ไป นี่ ตรงนี้เป็นโซนขึ้นค่ะชั้น2บันได เรายังทำไม่ได้อันนี้ต้องรอ28วันตรงนี้ต้องรอ28วัน กว่าจะแกะไอ้ที่คานออกได้นะคะที่ค้ำ28วันมาตรฐาน ไอ้ปูนก็จะได้ระดับความ แน่นหนามันก็28วัน แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแกะแบบเสาเขาก็จะขึ้นตัวเขาเรียกตัวสีตัวหลังคาแล้วเขาจะขึ้นแล้ว โครงหลังคาข้างบนก็จะมาแล้ววันที่20พี่บรรลบบอกว่าก่อนวันที่20เดือนนี้หลังคาจะมาแล้ว ดิฉันจะได้เห็นหลังคาบ้านแล้วต่อไปก็สบายแล้วทำงานสบายแล้วช่างก็ทำงานสบายมีหลังคา ก็สะดวกสบายแล้วอยู่ได้ ช่างก็ทำงานได้หน้าฝนก็ทำงานได้ก่ออิฐแป๊บเดียวก่ออิฐแป๊บเดียวเลยอิฐแดงก่อแป๊บเดียวไม่ช้าฉาบก็แป๊บเดียว ทีนี้ก็เหลือแต่งานภายในจะเร็วแล้วทุกคนถ้าสมมุติว่าได้โครงหลังคาได้หลังคาแล้วอะเร็วแล้ว งานข้างในนี้ไม่ช้าแล้วจะช้าอีกทีหนึ่งก็เรื่อง built-in เลือกวัสดุเลือกอะไรแต่เรามีแผนในหัวแล้วบ้านบางทีอ่ะมันช้าตรงที่แบบเลือกวัสดุนั่นแหละเลือกไม่ได้ก็เบื้อง มันมีนั่งร้าน ถ้าไม่มีนั่งร้านก็ปีนไม่ได้หรอกค่ะ นี่มันมีนั่งร้านนี่ไง นี่ไง อู้อู้ มันมีนั่งร้านค่ะนี่ง่าย มันมีนั่งร้านค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ